เสียงนกหวีดสุดท้ายที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ไม่ได้หมายถึงแค่ สาม แต้ม แต่มันคือการปลดล็อกความกดดันที่กดทับเชลซีมาตลอดหลายสัปดาห์ หลังจากไม่ชนะใครเลยถึง สี่ เกมติดต่อกัน คืนวันเสาร์ สิงห์บลูกลับมาทำในสิ่งที่แฟนบอลรอคอย เปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ พร้อมรอยยิ้มที่กลับมาบนใบหน้าของกุนซืออย่างเอ็นโซ มาเรสกา มาเรสกายอมรับแบบไม่ลังเลว่าเขามีความสุขอย่างมากกับผลงานของลูกทีม เพราะนี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดา แต่มันคือชัยชนะที่เกิดขึ้น หลังจากทีมต้องเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบาก แพ้บ้าง สะดุดบ้าง และเต็มไปด้วยคำถาม การกลับมาคว้าสามแต้มในบ้าน จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ทั้งต่อสภาพจิตใจนักเตะ และต่อความเชื่อมั่นของทั้งทีม มาเรสกามองว่าสิ่งที่เขาพอใจที่สุดในเกมนี้ คือปฏิกิริยาตอบสนองของนักเตะ ทุกคนต้องการเอาชนะ ทุกคนแสดงให้เห็นถึงความกระหาย แม้ในบางช่วงจะยังติดขัด แม้จะมีจังหวะที่ต้องดิ้นรน แต่สุดท้ายพวกเขาก็ยืนหยัดและทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำให้ได้ นั่นคือการคว้าชัยชนะ และในช่วงเวลาแบบนี้ การชนะเพียงนัดเดียว อาจมีค่ามากกว่าฟอร์มสวยหรูหลายเกมรวมกัน อีกหนึ่งจุดที่กุนซือชาวอิตาเลียนเน้นย้ำคือ ความสำคัญของแนวรับ เทรโว ชาโลบา และเวสลีย์ โฟฟาน่า ถูกยกให้เป็นหัวใจสำคัญของเกมนี้ การที่ทั้งสองคนฟิตสมบูรณ์ทำให้เชลซีมีความมั่นคงมากขึ้นอย่างชัดเจน แต่ในขณะเดียวกัน มาเรสกาก็ย้ำว่าผู้เล่นที่รออยู่ข้างหลังก็ต้องพร้อม เพราะฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกล และความพร้อมของทั้งทีมคือกุญแจสำคัญที่สุด แน่นอนว่าเชลซียังพลาดโอกาสทำประตูหลายครั้ง เกมในบ้านและควรจะปิดได้เร็วกว่านี้ ความเฉียบคมยังต้องพัฒนา แต่ภาพรวมทั้งหมดคือฟอร์มที่น่าพอใจ คือทิศทางที่ถูกต้อง และคือก้าวแรกของการกลับมา ชัยชนะเหนือเอเวอร์ตันอาจไม่ใช่บทสรุปของทุกปัญหา แต่สำหรับเชลซีในตอนนี้ มันคือการย้ำเตือนว่าพวกเขายังยืนอยู่ ยังสู้ได้ และยังพร้อมเดินหน้าต่อไป แฟนๆ เชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ